เพียงแค่ เค พี ไอ หรือข้อมูลตัวเดียว เราสามารถทำกราฟสไตล์อินโฟกราฟิกง่ายๆ ได้ถึง สาม แบบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ถ้าเรามีข้อมูล เค พี ไอ นะคะ ที่เป็น actual แล้วเนี่ย เช่นเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่า เราอาจจะต้องทำ target เพิ่มหรือทำ diff เพิ่ม หวานพิมพ์เพิ่มให้แบบนี้นะคะ สมมุติถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ให้ สอง อันนี้บวกกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูตรก็คืออะไรคะ เอา หนึ่ง ลบกับเปอร์เซ็นต์ของ actual นะคะ แต่ถ้าเป็น target เช่น สมมติว่า target ร้อยล้านบาทใช่ไหมคะ ก็อันนี้คือ เจ็ดสิบ ล้าน อันนี้คือที่เหลือ อ่า ก็คือ สามสิบ ล้านบาท ทีนี้เราเริ่มทำกราฟกันเลยค่ะ เราก็ลากคลุมข้อมูลไปที่ insert นะคะ แล้วก็มาที่ donut chart ปึ๊บ อ่า ทีนี้เราเปลี่ยนชิ้นใหญ่ตรงนี้ ชิ้นใหญ่ตรงนี้ก็คือตัวที่เป็น actual ใช่ไหมคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ เราใช้เทคนิคสีเข้มและสีอ่อนนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะ คลิกหนึ่งที่ แล้วก็คลิกขวา มาที่ fill เลือกเป็นสีอ่อนแบบนี้ อันนี้เราลบออก จากนั้นเราก็แต่งนิดนึงค่ะ เราเอาพื้นหลังออก เราก็คลิกขวาที่ชาร์ตนะคะ ไปที่ format chart area แล้วตรงถังสีเลือก no fill ตรง border เลือก no line แล้วก็ปิดไป ทีนี้ใครอยากจะเป็นแบบมุมนี้ก็ได้นะ คือลากจากตรงนี้เห็นไหม คือให้มันอยู่จากด้านบนแล้วก็ลากมาด้านล่าง หรือถ้าใครอยากจะทำเหมือนตัวอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลากจากมุมซ้ายเหมือนตามเข็มนาฬิกามาแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็คลิกขวาที่ชิ้นที่เป็น Donut Chart หนึ่งที มาที่ Format Series ค่ะ ตรง Angle of First Slice เราแก้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็กด Enter อ่ะ ไอโดนัทมันก็จะหมุนให้เราแบบนี้ ทีนี้เราอยากจะใส่เลข เจ็ดสิบ เข้าไปในชาร์ตนะคะ เราก็คลิกที่ชาร์ตหนึ่งที ไปที่ Insert ค่ะ แล้วมาที่ Text Box นะคะ ปึ๊บ เราก็คลิกที่ชาร์ตเลย จากนั้นค่ะ พอ cursor มันกระแวบตรงนี้ใช่ไหม เราไปที่ Formula Bar ด้านบน พิมพ์เท่ากับ แล้วก็มาเลือกเลขที่เป็น actual ของเราตรงนี้ กด Enter นะคะ มันก็จะมาแล้ว นี่หวันปรับฟอนต์นิดนึงให้มันเป็นตัวหนาแล้วก็สีม่วงตามนะคะ แล้วก็อ่ะให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งกราฟ กราฟที่สองค่ะ เราทำเร็วเลยค่ะ เรา copy นะคะ ชาร์ตนี้วางแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิ้นตรงนี้ค่ะ ถ้าใครไม่อยากให้มันใส่ คือให้มันเป็นโล่งๆเลย แล้วก็คลิกขวา Fill แล้วก็เลือก No Fill ทีนี้เวลาที่เราจะ Copy ไปใส่ PowerPoint หรือว่าทำ Dashboard ในนี้ค่ะ แล้วเราไม่อยากให้มันติด grid ตรงนี้นะคะ เรามาที่ View แล้วก็เอาตรงติ๊กตรงนี้ออกค่ะ Grid Line เดี๋ยววันขอเอากราฟนี้หลบไปหน่อย ทีนี้เรามาทำกราฟแบบนี้กันค่ะ ที่มันเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะคะ เราจะบอกมันว่าครึ่งแรกเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะแอบใส่เห็นไหมคะ แอบใส่ชิ้นนี้อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างค่ะ เราจะต้องทำคอลัมน์หลอกมัน วันเพิ่มอีกหนึ่งตารางค่ะ คืออันนี้ชิ้นล่างค่ะ ให้มันเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ฉะนั้นทั้งหมดบวกกันจะเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เราลากคลุมข้อมูลทั้งหมด insert ไปที่ Donut Chart ค่ะ ทีนี้เพื่อป้องกันเรางงเราหมุนก่อนค่ะ คลิกขวาที่ Donut Chart เลือก Format Data Series ตรง Angle of First Slice ใส่เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ กด Enter ทีนี้ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นข้อมูล Actual ใช่ไหม เป็นสีม่วงเข้ม ชิ้นนี้ก็คือชิ้น Diff หรือ Target ที่เหลือจะเป็นสีม่วงอ่อน ชิ้นสีเขียวนี้ค่ะคือชิ้นหลอก เห็นไหม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็ให้มันเป็น no fill แบบนี้ เราก็ลบ chart title ออก ขยับแต่งกราฟนิดนึง คลิกขวาค่ะ format chart area no fill no line ทีนี้เราจะเพิ่มตัวเลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะคะ ก็คลิกที่ชาร์ตหนึ่งที่ ไปที่ insert ค่ะ แล้วก็ text box ค่ะ คลิกตรงในชาร์ตนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ formula bar กดเท่ากับ แล้วก็เลือกค่า actual ตรงนี้ แล้วก็ปรับฟอนต์มาหน่อย โอเคค่ะ เพียงแค่นี้ก็จะได้กราฟ สาม แบบเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเปลี่ยน เช่นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กราฟหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้เลยค่ะ
แล้วถ้าใครอยากเรียนเพิ่มเติมนะคะ โอ้โห อันนี้คอร์สนี้แนะนำเลยค่ะ ควรเรียนมากๆเลย คือคอร์สที่ชื่อว่า Story in Graph นะคะ จะสอนเทคนิคการทำกราฟนะคะ ทีละสเต็ป แบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ แนะนำเทคนิคการเลือกใช้กราฟนะคะ มีตั้งแต่กราฟพื้นฐานนะคะ กราฟแนวอินโฟกราฟิก แล้วก็การประยุกต์ใช้กราฟที่เราจะพรีเซนต์งานยังไงให้ดูน่าสนใจ แล้วก็ดูโปรมากขึ้น ใครอยากดูเนื้อหานะคะ หวานแปะลิงก์รายละเอียดคอร์สไว้ที่ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และส่งกำลังใจผ่าน Super Thanks ให้ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ